สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ผมนะ บี โอ ดับเบิลยู นะครับ จาก GluayMai Club นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Overwatch กันต่อใน part ที่สองแล้วนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันจริงๆเป็นวันสุดท้ายของ Open Beta ที่จะให้ทดลองแล้วนะ แต่ว่า Blizzard เขาประกาศมาว่า เล่นได้อีกวันหนึ่งนะ ให้พรุ่งนี้ด้วย ตอนนี้ผมก็นะ มาลองกันเลยดีกว่านะครับผม เราก็เล่นมาพักใหญ่ๆแล้วล่ะนะ ไลฟ์ก็ไปแล้วตั้งสี่สิบนาที นะฮะ มา เอ่อ attack ใช่ไหมเป็น attack เอาเลือกตัว assault ไปดีกว่า เฮ้ย
We're all soldiers now.
I have a teleporter.
จะจบอยู่แล้วครับ มาถึงเกมใกล้จบแล้ว ไอ้บ้า แต่เราก็จะยึดได้อยู่
Secure.
หาย ได้เว้ย อ้าวกรรม โอ้ย โดน โดนเจ้ากรรมนายเวรยิงตายนะครับ โอ้ ยึดทันเว้ย ทำกันได้ยังไง อ่ะ เอ เอฟ เค ไป
Mission ain't over yet.
ภารกิจยังไม่จบสินะ ต่อไปก็ต้องลากรถครับ Tracer Tracer ตอนนี้กูไม่แหลกแล้ว โอ้โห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  เฮ้ย รอดปะรอด เอ้ย โอ้โห เปิด ultimate ต่อหน้า อ้าว หลุดไปแล้วเหรอ
Moving the payload. Fall in behind me.
Not dead yet.
Not dead yet. จริงๆเดี๋ยวเราเลยกลับไปเล่นตัวหุ่นยนต์ได้แล้วนะเนี่ย แต่ว่าขอหนึ่งเกมก่อน อืม สวย อ้าว ทำไม ทำไมมันไปเร็วจังอะอือโดนด้วยนะ เอาเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเออ สวย โอ้ยโอ้ยฮิวฮิวโอ้ยโอ้ย ฮิวอยู่ฮิวอยู่
Form up on the payload. Move it out!
โอ้ย แม่งแม่งแม่งกล้องวงจรปิด ไอ้บ้า
I'm on fire.
โอ้ย ฮิวแป๊บ จะ ultimate แล้วครับ แต่ว่า ultimate อันนี้มันไม่ได้ work เท่าไหร่ มัน work ในที่ มัน work ในบางมุมครับ แต่ใช้ไม่ได้ตลอดแน่ๆ ใช้แม่งเลย แล้วกัน
I've got you in.
เอ้าโดนดึงอ้าใช้ไปแล้วอะไอ้บ้าโอ้ยไม่น่าใช้เลย รถมาถึงจุด checkpoint แล้วแต่เหลืออีกห้าสิบวิไม่น่าทัน
Yeah.
รอบนี้ ยังไงก็น่าจะแพ้
I'm not a young man anymore.
I'm not a young man anymore. เร็ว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 
Has reached the checkpoint.
อ๋อถึง checkpoint เราเพิ่มอีกสองนาที ได้อยู่ โอกาสในมีน่าจะจุดนี้จะเป็นจุดที่ยากสุดของการดันแล้ว โอ้โหโห
Team, keep payload secure.
เออจริงๆน่าจะเปลี่ยนตัว
Move out.
ได้อยู่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันไม่เก่งหรอกไอเนี้ย เออ อืม เข้าไป มันจะพังแล้ว โอ้ย อื้อหือโดน โดนสิครับ เราจะไม่เล่นแบบมั่วๆนะจ๊ะ วิ่งวิ่งวิ่ง
This old dog's learned a few tricks.
วิ่งไกลชิบหาย เดินไปเดินไป เฮ้ย โดนอะไรวะ
Fields down.
Is approaching its destination.
หลบหลังรถนี่แหละ
I've got you in my sights.
เอื้อ อะไรวะ งง เมื่อกี้ใช้ ultimate แล้วงง คือ ultimate ตัวนี้มันจะเล็งอัตโนมัติ จะชนะไหมเนี่ย เร็ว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  เร็ว
Knock me down and I'll keep getting back up.
เหลือหนึ่งนาทีครับ เอาให้ทัน
Sixty seconds remaining.
จะฮิวทำไมเนี่ย มีกล่องเลือดอยู่ตรงนี้
Why are we stopped? Get the lead out and move this payload.
อยู่กันโคตรเยอะเลยไอ้บ้า เฮ้ย Reloading ไม่โดน ใครมันยิงนักยิงหนาวะ
Time to heal up.
Thirty seconds remaining.
Payload secure. My task is not complete. Patched up.
เร็ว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 จะถึงแล้วจะถึงอยู่แล้วเนี่ย เร็ว เอ้ย บังรถทำส้นอะไร เฮ้ย โอ้โหโคตรมั่วเลย ไอ้บ้า เอ้ย
Rains from above.
ใครเขาเอาฝนมาลงแล้วเร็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 วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง overtime อย่าพึ่ง overtime
I'm not a young man anymore.
อย่าพึ่ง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 ถ่วงไว้ถ่วงไว้ โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้
Defeat.
โอ้ย เมื่อกี้จะชนะอยู่แล้วครับ Bad luck
Play of the game.
อ่า Play of the game หุ่นยนต์อีกไอ้บ้า โอ้โห โอ้โห โหดจริง โหดจริง โหดเลย อ๋อ <laughs> ฆ่ากูด้วย รอบแรกแพ้ครับ ไม่เป็นไร เรามาครึ่งครึ่งกลางกลางเกม งงเลย โอเค ไปแมตช์ต่อไปเลย มาต่อกันนะครับ
Prepare your defenses.
รอบสองวะ ต้องชนะ รอบนี้ เอ่อ แป๊บนึงนะ นี่อะไร Defense ใช่ไหม Defense ใช้หุ่นยนต์รัวๆครับ จริงการซื้อมันก็น่าสนนะ แต่ก็น่ากลัวเหมือนกัน ขอเพลงปลุกใจเลยได้ไหมแบบ Battle Cry อะไรเงี้ย ตุ่มจะดุมจะดุมโต ตุ่มจะดุมจะดุมโต yeah nobody can save me now อะไรอย่างเงี้ยครับ ไป เกมมันค่อนข้างเงียบอะ Defense จ้า Defense โอ้ย Defense ด่านนี้ก็ยากอีก
Attackers incoming in thirty seconds.
มา Come on baby
Order will be restored.
อืมแม่งบินได้ นี่คือเตรียม defense กันเต็มที่เลยใช่ไหมเนี่ย
Four, three,
เฮ้ย
one. Attackers incoming.
Attack is incoming.
Defend objective A.
Defense objective A โอ้โห มาถึงก็ได้เลย ข้างบน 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 จะโดนไหมในชาตินี้ เอ้า ฮะ <laughs> What <laughs>
I will shield you.
คนใส่เขาใส่เกราะให้เรานะครับ ค่อยๆ defense ไปดีกว่าครับ อย่าบุกมากเลย เราไม่ใช่ตัวสายบุก เดี๋ยวตาย สี่นาที ต้องป้องกันให้ได้สี่นาทีนะครับ
Did that hurt?
ถ้ามันมีตัวกระโดดมาบนนั้นเราจะมองเห็นใช่ไหม พลังอะไรวะนะ ไปยิงจากตรงนี้ดีกว่าเผื่อเจอตัวอะไร นั่นไงนั่นไงโอ้โห เยอะไว้เยอะ ไม่กล้าบุกไม่กล้าบุกหนัก เพราะมันเป็น มาบนนี้แล้วกัน เอ้ยมันหายไปแล้วอ่ะ อืออือ เอ้ยจะไปยืนให้มันยิงทำไมเรา แม่งไปเติมเลือดแล้วกลับมายิงกูไม่โดนละสิ เร็วเร็วเร็ว เอ้ยแม่งกันให้หน่อยเอออย่างนั้นแหละ แม่งฉลาดอีก ยังไม่ได้ฆ่านะครับแต่ว่าเรายิงไปอืม เมื่อไรมึงจะตาย เอางี้เลยแล้วกัน อืม กูบุกแล้วจะโดนใครไหม อืมไม่โดนอีกเออนั่นแหละหนี หนี นี่กูใช้อันติเลยเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อได้ฆ่าหนึ่งตัว คุมใหม่ มันคุมใหม่ กลับขึ้นไปบนสะพานของเรา คือยิงตรงนี้มันไม่ค่อยได้มุม ฮัลโหล อัดเกาะแม่ง เอ้ย อืมยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบ ยิงแม่งเอ้ยอย่าบินอย่าบินเยอะกูยิงไม่แม่น มันมีตัวอยู่ตรงเนี้ยตายยังวะ มี Reaper ด้วย นั่นไง ไหนวะ มันยิงมาจากตรงไหนวะ ซ่อมแป๊บ นั่นไงนั่นไงอ้าวตายเฉย มีแต่คนเลือดน้อยๆมาให้เรายิงนะฮะรอบนี้ อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย แม่งลาดด้วยนะ เวรกรรมมันตามทันครับ เร็วเร็ว
Barrage ready.
เหลืออีกนาทีครึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ Reaper เพิ่งเข้ามาถึงนี่แล้ว เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่ตาย ไม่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 มันเข้าไปไอ้นี่แล้ว
Rocket barrage incoming!
ชิบไก่แล้วข้างหลังข้างหลังก็พี่ไม่ยิงข้างหลังเรา เอ้ย ชิบไก่แล้วครับ มันได้แน่นอนจุดนี้
Sixty seconds remaining.
โอ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีอะ โอ้ยเพิ่มมาเป็นห้าเลย
Objective lost.
เอามากันตรงนี้ก็ได้
New defense point. Objective B.
กันตรงนี้ยิ่งยากอยู่ มีตัวยิงระเบิดด้วยอะ นั่น
Justice reigns
ทำอะไร เนี่ยคือมันจะผมจะรำคาญตัวยิงระเบิดมาก มันจะยิงมาจากไกลๆแล้วมาโดนเนี่ย น่ะน่ะ มาแล้วมาแล้วยิงมันเออพังไป อย่านะอย่านะ อย่าเข้ามานะ กูไม่เล่นนะ สไนตัวนั้นเอายิงไม่ได้ ไปยิงกับเพื่อนดีกว่า รัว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 เออสวยโอ้ยแต่มันอยู่ตรงนี้ชิบหายละ เปลี่ยนร่าง หวัดดี หวัดดี หวัดดี
Impeccable.
สวย กูลงไปเติมเลือดแป๊บอืมกลับไป defense
You are shielded.
ใส่เกราะให้เราเพิ่มนะครับ เอาเพื่อนนี่หว่า เอาเฮ้ยจู่ๆก็วูบ จู่ๆก็วูบแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย Reaper ลงไปเก็บเลือดทำไมโอ้ยกูสู้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่ดี ไม่ดีครับ สี่นาทีโหจะจะกันได้ไหมวะ มันบินมาแล้ว ชิบหายแล้ว รำคาญระเบิดแม่งเว้ย เฮ้ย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  มาจากไหนเนี่ยกันดั้ม
Rocket barrage incoming!
ข้างหลังข้างหลัง เออดี work รอบนี้เราตายน้อยนะครับ Combo combo มา มองไม่เห็น โอ้ย มาอีกแล้วเหรอ ไม่มีเลือด กูไม่ให้มึงได้เก็บเลือดแล้วกูเก็บก่อน ไอ้หอกรีเปอร์
No one can hide.
ใครยิงอีกอะ เฮ้ย มันมานิวเคลียร์ข้างใน ออกมา ผมรอด
All systems checked out.
แต่ที่เหลือเนี่ยไม่น่า ไม่น่ารอด โอ้ยแพ้แน่นอน โอ้ มึงเตรียมไว้แล้วสินะ โอ้ย แพ้ แพ้ แพ้
Defend the point. Strike as one.
แพ้อีกแล้ว โอ้ย
Play of the game.
เอาให้มันชนะสักรอบดีกว่า เอาละครับ มาต่อในรอบที่สามนะครับผม มา ตั้งแต่เล่นมาสองรอบยังไม่ชนะเลย นะครับ รอบนี้มัน ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า มันต้องได้แล้วแหละ ขอ sniper กับ tank นะ ขอ tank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  ขอพิโลครับ ขอพิโล มีฮีโร่สาย defense น้อยไปนะ
防守好像太多了，
ฟองสองไทโด ภาษาญี่ปุ่น เอ้ย ภาษาจีน
辅助太多。
ไป อย่าพูดเยอะครับคนจีน ผมฟังไม่รู้เรื่อง เล่นอยู่เอเชียอย่างเงี้ยแหละครับ
This would be a perfect location for a Vishkar development.
Party time is a pirate.
Attackers incoming in thirty seconds.
Attack it สามสิบวิ เราต้องไปเตรียม
Quit screwing around and get ready to move.
ลองดูครับ ผมเคยเห็นฝรั่งคนหนึ่งทำแบบนี้ <laughs> แม่งตั้งป้อมปืนด้านหน้าเลย
Five,
four three two one
Attackers incoming. Stop the payload.
ไม่มีใครออกตรงนี้เลยเหรอ
Fight. You gotta do it yourself.
การป้องกันตัวที่ดีนะครับ คือการโจมตีที่ดี เออ <laughs> มาถึงได้คิวอีกแล้ว การป้องกันตัวที่ดีคือการโจมตีที่ดี
Enemy turret
กูก็อ้อมมายิงตรงนี้วะ อย่า อย่าเนียน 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 มีแต่ตัวเนียนๆ กูเนี่ยจะตายเอา ซ่อมแป๊บ ซ่อมต่อหน้านี่แหละ ยิงอัดเกาะครับ เกาะแตกดิ แตกแล้ว แตกแล้ว ตายในบ้าน ตายในบ้าน อายไหมล่ะ โอ้ย เฮ้ย อ๋อ กันดั้ม
Teleporter online.
Teleport online มีคนใส่ teleport ให้ work มาก ยอดเยี่ยมครับ เฮ้ย รถมันเริ่มเลื่อนได้ ชิบหายแล้ว ชิบไก่ละ
站到车旁边，站到车旁边。
พูดอะไร ฟังไม่รู้เรื่อง ดันกลับ กลับไปดิ เออ กลับไป ค่อยๆกลับ เนียนเนียนเฮ้ยเฮ้ยกดผิด พวก sniper เต็มแล้ว เฮ้ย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 มังกรมา เอากำไม่เป็นไร เรามี warp อยู่นะครับ เรามี warp กับ ultimate อยู่ โอ้โห แม่งได้ game of the match แน่นอน จุดนี้ ฆ่าไปโคตรเยอะ เปลี่ยนร่างละ มา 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 มา
退一点哦，退一点。
มา triple kill ตายหมด วู
靠近车子，车子会退后。
้ สวย ดันกลับสิจ๊ะ รออะไร จริงๆเราไม่ควรขึ้นมาอยู่บนนี้ใน defense นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ มันเลื่อนช้า แล้วมันกลายเป็นเป้านิ่งซะเปล่า เราใช้นี่ดูศัตรูได้ นั่นไง นั่นไง อะไร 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 double kill รัวๆ แข่งกับไอ้นี่ครับ ว่าใครจะได้ เหลืออีกสองนาทีแจ้ เอาไว้ชนะ เอาไว้ชนะ ฮัลโหล <laughs> เอียงคอดูทำไม เร็วเร็วเร็วทำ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 ยิงอัด ยิงอัด ยิงอัด ให้เกาะมันแตก ทำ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 เดี๋ยวมันต้องมาด้านหลังแน่เลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตะไนตายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตายไปสามแล้วครับ ไปต่อ <laughs> defense รัวๆ เมื่อกี้เราใช้ ultimate ได้ได้ kill เยอะอยู่เหมือนกันเนาะอืม เอ้ยอ้าวประตู อ่าทีมเราได้ค่าเยอะอยู่ ดีมากครับขอชนะสักรอบเทิร์น
Sixty seconds remaining.
เดี๋ยวหนึ่งนาทีเอง เอาให้ได้เอาให้ได้ นี่คือเรายิงมันจากหน้าบ้านเลยเนี่ย เอ้า อูเขาหล่อยเก่งจริงๆเลยดู ยังไงได้ได้ Play of the Match แน่นอนไอไอเนี่ย ฆ่าได้แบบรัวมาก มา เราก็มี ultimate เว้ย
Thirty seconds remaining.
ไม่ได้เดินออกนอกบ้านแน่นอน จ้าเอ จ้าเอ ตายในบ้าน ตายในบ้าน จบแล้ว
Ten seconds remaining.
ไม่ได้หรอก อืมได้อีกตัว
是哦。
Yeah Yeah ชนะที วู้ เย่จบกูโบตรงกลาง ยิงกันเป็นบอยแบนด์อีกแล้วครับ
Play of the game.
อ้าว โอ้ยธนูไม่ได้อะฆ่าไปเยอะขนาดนั้น ไม่เป็นไรทีมเราได้ก็พอ อืมโห อ๋อ โห อย่างเทพครับ
超漂亮的。
โอเคครับแพ้ไปสองแต่ชนะรอบสุดท้ายที่อาร์ตก็ work แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับผม บี แอล ดับเบิลยู นะอย่าลืมกด subscribe นะแล้วก็ไปดูคลิปอื่นกันด้วยแล้วก็พรุ่งนี้เล่นได้อีกวันหนึ่งก็น่าจะเล่นแหละ อัพไหมไม่อัพครับโอเคไปแล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ